สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ
อาจารย์โอเล่เตือนครึ่งปีหลังเจอภัยพิบัติใหญ่ อาจารย์โอเล่ได้ออกมาให้คำทำนายให้คำสัมภาษณ์ในรายการคนดังนั่งเคลียร์ ซึ่ง ปรากฏการณ์ผิดปกติที่อาจจะเป็นสัญญาณที่ต้องระวังเกี่ยวกับภัยพิบัติและเรื่องที่น่ากลัวดังนี้ ก่อนเกิดเหตุธรณีพิบัติในประเทศเมียนมามีปรากฏการณ์ความหนาวเย็นที่ผิดปกติในภาคเหนือตั้งแต่อ่าวตังเกียไปจนถึงรัฐฉานซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น สิ่งที่ต้องเฝ้าระวังแผ่นดินไหวหากเกิดแผ่นดินไหวในอินโดนีเซียจะส่งผลกระทบถึงประเทศไทยโดยเฉพาะพื้นที่อันดามันเช่นกระบี่พังงาและภูเก็ตนอกจากนี้ยังมีการเตือนให้ระวังอ่าวไทยด้วย ภูเขาไฟการปะทุของภูเขาไฟสามารถปล่อยเถ้าถ่านและสารต่างๆทำให้เกิดมลพิษในอากาศซึ่งเคยเกิดขึ้นมาแล้วในฟิลิปปินส์และมาถึงประเทศไทย ภาวะน้ำท่วม ปีนี้นาคให้น้ำ5ตัวซึ่งหมายถึงฝนจะดีและน้ำจะเยอะกว่าทุกปีเมื่อมีการคาดการณ์ว่าอาจจะมีปริมาณน้ำท่วมพอๆกับปี 2554 ในเรื่องของเขื่อน ควรจะระวังเขื่อนเก่าโดยเฉพาะเขื่อนขนาดใหญ่เช่นเขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรีเนื่องจากมีความกังวลในเรื่องของอายุการใช้งานและการบำรุงรักษานอกจากนี้ยังมีรอยเลื่อนในพื้นที่กาญจนบุรีที่นักวิชาการเตือนว่าอาจจะเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงได้
คำทำนายปี 2568 ซินแสพานุวัฒน์เตือนปลายปีระวังสิ่งนี้ให้ดี สิ่งที่ต้องระวังความวุ่นวายทางการเมืองผู้เชี่ยวชาญเตือนถึงระเบิดปืนไฟอาวุธที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนซึ่งสื่อถึงความวุ่นวายทางการเมืองที่อาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งและการเสียเลือดเสียเนื้อ การรัฐประหารมีความเป็นไปได้ที่ทหารนั้นอาจจะเข้ามาควบคุมสถานการณ์เพื่อปกป้องประเทศหรืออาจจะเกิดเหตุการณ์เสียเลือดเสียเนื้อจากความไม่ยอมรับของฝ่ายต่างๆ ปีมะเสงกับการฉกชิงปีนี้เป็นปีมะเสงซึ่งหมายถึงการถูกหักหลังการฉกชิงผลประโยชน์และอาจจะนำไปสู่การหักหลังกันเองในกลุ่มเครือญาติ ด้านคำทำนายด้านต่างๆการเมืองผู้เชี่ยวชาญทำนายว่านายกอุ๊งอิ๊งอาจจะไม่สามารถกลับมาดำรงตำแหน่งได้อีกและอาจจะต้องเดินทางออกนอกประเทศเหมือนกับนายกยิ่งลักษณ์ในอดีต และแนะนำให้พรรคเพื่อไทยยอมถอยเพื่อหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่เลวร้ายกว่าเดิม การเผชิญหน้าผู้เชี่ยวชาญเตือนว่า ในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมจะเป็นช่วงที่หนักที่สุด หากยังคงดื้อดึงอาจจะนำไปสู่ความวุ่นวายและการใช้กำลัง ดวงเมืองประเทศไทย ประเทศไทยก่อตั้งขึ้น ในปีพ.ศ. 2325 ซึ่งเป็นปีเสือและมีธาตุน้ำตามคำทำนายของโหราศาสตร์ไทย จะต้องการเสือหรือทหารมาดูแลบ้านเมืองและมังกรหรือสถาบันกษัตริย์เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อย ดวงเมืองด้านดีปี 2568 โหรฟองสนานจมรจันทร์ บทสรุปคำพูดจากวิดีโอของโหรฟองสนานจมรจันทร์เกี่ยวกับดวงเมืองสำหรับปี 2568 มีดังนี้ อายุของกรุงรัตนโกสินทร์ กรุงรัตนโกสินทร์มีอายุครบ 243 ปี และย่างเข้าสู่ปีที่ 244 ในวันที่ 21 เมษายน 2568 โหรฟองสนานเชื่อมั่นว่าประเทศไทยจะสามารถรอดพ้นจากวิกฤตการณ์ต่างๆได้เสมอ พระเสาร์ให้คุณตลอดปี 2568 ตลอดปี 2568 พระเสาร์จะให้คุณซึ่งหมายถึงการที่เมืองไทยนั้นจะได้รับบางสิ่งกลับคืนมาหลังจากที่ต้องเสียไป มีการยกตัวอย่างเช่นอดีตนักการเมืองที่เสียตำแหน่งไปแล้วได้กลับคืนมารวมถึงการเสียดินแดนในอดีตเพื่อให้ได้บางส่วนกลับมา ไตรมาสแรกของปี 2568 มกราถึงเมษายน ในช่วงต้นปีประเทศไทยมีโอกาสที่จะได้รับรางวัลระดับโลกหลายรางวัล เช่นการชนะการประกวดนางงามหรือการแข่งขันโอลิมปิกที่ไทยนั้นอาจจะได้ที่หนึ่งของอาเซียนในบางสาขา นอกจากนี้ยังมีความเป็นไปได้ที่จะได้รับรางวัลออสการ์จากภาพยนตร์เรื่องหลานม่าที่เข้ารอบไปแล้ว ปรากฏการณ์เชิงลบที่อาจจะเกิดขึ้น แม้จะมีข่าวดีเกิดขึ้นแต่ก็จะมีเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นเช่นกัน โดยเฉพาะภายในไตรมาสแรกของปี เช่นสถานการณ์ที่สื่อถึงความวุ่นวายหรือฝนตกขี้หมูไหล รวมถึงการหลอกลวงครั้งใหญ่ที่อาจจะผุดขึ้นเต็มเมือง แนวทางการรับมือและโครงการใหญ่ของประเทศ โหรฟองสนานแนะนำให้หลีกเลี่ยงการหาเรื่องหรือการรบกัน และการเน้นการสร้างมิตรเพื่อการค้าขายแทน นอกจากนี้ยังมีโอกาสที่จะเกิดโครงการใหญ่ๆที่เป็นพื้นฐานเศรษฐกิจของประเทศไทยในอนาคต โดยมีการยกตัวอย่างการก่อตั้งปตท.ในอดีตนั้น ซึ่งเกิดขึ้นจากวิกฤตน้ำมัน หมอปลายทำนายแรง นายกคนใหม่สูงใหญ่หล่อมาในลุคนักธุรกิจ วงการการเมืองสะเทือนเมื่อหมอปลายแพรกระซิบหมอดูตัวแม่แห่งยุคออกมาเปิดคำทำนายล่าสุดผ่านทางรายการไทยรัฐทอล์กที่สัมภาษณ์ไว้เมื่อ 2 พฤษภาคม 68 ถึงอนาคตนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของประเทศไทย ลักษณะรูปร่างเป็นอย่างไรอาจจะมาจากการเลือกตั้งหรือข้อตกลงลับบอกเลยว่างานนี้ไม่ได้มาเล่นๆเพราะใบแซบจนคนดูนั้นขนลุก เมื่อถูกถามตรงๆว่าเห็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่หรือยังหมอปลายไม่ลังเลก่อนจะปล่อยคำตอบว่าเป็นผู้ชายสูงใหญ่หนุ่มลักษณะล่ำๆดูดีเป็นนักธุรกิจมืออสังหาริมทรัพย์บ้านโรงแรมเยอะมากค่ะ อายุประมาณ 40 ปลายๆไม่ใช่คุณธนาธรไม่ใช่คุณทิมพิธาอย่างแน่นอนแถมยังใบ้แรงอีกว่าคนนี้อาจจะไม่ได้มาจากการเลือกตั้งแต่ดูเหมือนจะมีข้อตกลงบางอย่างที่ทำให้ขึ้นมาแทนได้ เมื่อถามว่าเกี่ยวข้องกับชื่อดังอย่างคุณอนุทินหรือเนวินหรือไม่ หมอปลายตอบชัดเจนว่ายังไม่เห็นค่ะแต่ไม่ได้แปลว่าจะไม่ใช่ตลอดไปเพราะเกมการเมืองเปลี่ยนได้เสมอ แต่หากนายกรัฐมนตรี ไม่อยู่ครบเทอมครบสมัยหรือเกิดเหตุการณ์ท้องไม่ท้อง ซึ่งเป็นคำเปรียบเทียบหมายถึงการเปลี่ยนแปลงระหว่างสมัยการบริหารก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนายกก่อนกำหนดซึ่งบุคคลที่จะขึ้นมานั้นจะไม่ได้มาจากการเลือกตั้งโดยตรงแต่เป็นคนใกล้ชิดและมีอำนาจทางธุรกิจอย่างแท้จริงนอกจากนี้ยังมีการวิเคราะห์ว่าอำนาจทางการเมืองที่แท้จริงอาจไม่ใช่แค่นายกรัฐมนตรีเพราะกลุ่มอำนาจท้องถิ่นอย่างนายกอบจ.และอบต.ก็กุมอิทธิพลถึง 50-60% ซึ่งส่งผลต่อการเมืองระดับประเทศได้อย่างมีนัยสำคัญ